เปิดหนังสือ ไปหน้าที่ 26 เราถึงตรงนี้แล้ว
16เรื่องอะไรนะ
เรื่องในพานชื่อว่า กุกุตมิตรเราไม่ได้แปลกัน มาเนิ่นนาน จะเข้าก่อนเข้าพรรษาแล้วเข้าพรรษานี่ มีงานอื่นมากมาย ที่ต้องหยุดในวันที่แปล มาดูครับคงจบวันนี้แหละ จะได้จบกันทีหนึ่งอปเรนะสมเยนะ แปลพร้อมๆกันไปก่อน อันนี้ก็ตริยพัฒน์ ที่มันแปลขึ้นต้นประโยชน์ที่เกี่ยวกับพวกการเนี่ย มันก็สามารถสัมพันธ์แปลก่อนก็สัมพันธ์เข้าในเกียร์คุมภาคได้เลยก็คือเป็นตติยาวิสนะก็คืออปเรนะสมเยนะโดยสมัยอื่นอีก ภิกขุนะภิกษุทั้งหลายกระถัง ยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวสมุฏฐาไปสูงให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้ว แล้วก็อิติว่าอันนี้เราไปออกไปก่อนได้เลยใครอยากจะเป็นสำนวนแบบในหนังสือก็ได้ยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวว่า พอจบดังนี้ให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วแบบนั้นก็ได้แต่ว่าผมจะให้ออกไปก่อนเลยก็ได้ ยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วอิติว่าประธานคือ โกนุโข อันว่าใครหนอแล อุปนิสโย
เป็นอุปนิสัย
อันนี้แปลทับศัพท์ไปเป็นอุปนิสัย โสตาปฏิมัคคสะ แห่งโสดาปฏิมัค กุกุตมิตสะของนายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรสปุตสะผู้เป็นไปกับด้วยบุตรสสุนิสสะผู้เป็นไปกับด้วยหญิงสะใภ้ แล้วก็เอสะอันนี้ก็โย
โมติยเพศ
กใครมาดี โยกกุกุตมิโตนี่ขึ้นมาเอสะกุกุตมิโต ว่านาย กุกุตมิตนั้น นิปโต มาเกิดแล้วในสาทกุเลในตระกูลแห่ง นายพรานเกนะกรณีนะ ให้อะไรแล้วก็อิติดังนี้ สถานพระสัตดาอาคันตวาเสด็จมาแล้วปุจิตวาตถามแล้วอิติว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเหมาจากอัฏฐะตรงนี้ตุมเหมาเธอทั้งหลาย แล้วก็สันนิสินา เป็นผู้นั่งพร้อมกันแล้วกถายะด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวแล้วก็กายนุ อะไรหนออัฏฐะย่อมมี แล้วก็เอตระหิในการนี้อิติดังนี้ ฟังดีๆนะเดี๋ยวผมจะให้สัมพันธ์วัตนีขันมคำ อิติว่า เครื่องอะไรเป็นประธาน ประโยคแบบนะ ไม่ยัง อันว่าข้าพงทั้งหลาย แล้วอะไรอีก สันนิสินาเป็นผู้นั่งพร้อมกันแล้ว แล้วอะไรขึ้นมาอีก คถายะด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าว อิมายะนามะ ชื่อนี้ แล้วอะไร สันนิสินา เป็นผู้นั่งพร้อมกันแล้วกถายะด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวแล้วตัวอะไรมันหายไปอีก อัมหะ ย่อมมี และอะไรอีก เอตระหิในการนี้อะไรคุมผ้า เมื่อยานว่าข้าพงทั้งหลายสันนิสินาเป็นผู้นั่งพร้อมกันแล้วกถายะด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวอิมายะนามะชื่อนี้ แล้วก็อัมหะ ย่อมมีแล้วก็เอตระหิในการนี้อิติดังนี้ ภิกขุยอันภิกษุหลายวุเต กราบทูลแล้ว ตรงนี้ก็เป็นเลขในใครเป็นตัวเปิด ฮะ พระสดาอยู่ตรงไหน นี่ ใช้อะไรเป็นตัวเปิดตรงนี้ อยู่ไหนตัวเปิดตัวเปิดอยู่ไหน ฮะ ตรงไหน ฮะ ไม่ใช่อันนี้อุตการติดตัวนี้เป็นเอตังอโหเอตังจินตนังเป็นตัวเปิด ฉะนั้นถ้าเราไม่แปลมาไม่เคยดูมาเนี่ยเราจะไม่รู้ว่า ตัวที่เปิดอิติ มันอยู่ตรงนี้ นี่ นี่อาหะ อยู่หลังอัจโชทริตรงนี้ เปิดยาวเลยก็คือหลังจากที่คันมาคำว่าดังนี้อาภิกษุหลายกลับทูลแล้ว นี่อาหะตัดแล้วแล้วก็อิติ ตัวนี้เลย ว่า แล้วก็แปลข้างในตัวนี้คือภิกขเวดูก่อนภิกษุหลาย แล้วก็ตัวประธานคือ อตีเตในการเป็นพระองค์แล้ว ชนะว่าชนทั้งหลายนี่สังวิฐานตา จัดแจงอยู่ธาตุเจดียังซึ่ง อะไรพระธาตุเจดีย์หรือซึ่งเจดีย์เป็นที่บรรจุซึ่งพระธาตุกัสสปะทัสสะพระสะของพระทศพลพระนามว่า กัสสปะแล้วก็อาหะ กล่าวแล้วเอวังอย่างนี้ แล้วก็อิติว่าเนี่ยเปิดตรงนี้ก่อนอิติว่า กิงนุโขอันว่าอะไรหนอแลมัติกา เป็นอะไร เป็นดินเหนียวเจติยสะอิมัสสะเจติยสะแห่งเจดีย์นี้แล้วก็พระวิติจะเป็น ก็กิงอันว่าอะไรอุตกัง เป็นน้ำแล้วก็พระวิสติ จะเป็นแล้วก็อิติ ดังนี้ฉะนั้นตัวนี้ก็ใส่เพียงภาพมาพระวิสติ เสร็จแล้วก็อัฏฐะครั้งนั้น เอตังตัวนี้ก็แยกเป็น เอตังอโหสิมันเป็นเอตตะโหสิได้ยังไง เป็นอาเทนีสนธิก็คือนิหิตอยู่หน้าสระอยู่หลังกาเทนีเป็นพระฉะนั้นเวลาแยกก็แยกให้ถูกเอตังตัวนี้ก็โยกจินตนังเข้ามา เอตังจินตนาความคิดนั่น แล้วก็อิติ ว่า เปิดไปก่อนหริตาระมโนศิลา อ่านว่า หรดานและมโนศิลา อันนี้เป็นเอกะนะดูที่กริยากุมภาคอ่านว่าหรดานและมโนศิลามัติกาเป็นดินเหนียวพวิติจักเป็น ติละเตลัง อันว่าน้ำมันอันละคนแล้วด้วยงาติละแปลว่างาอุตกัง เป็นน้ำอะไรคุมภาคพุทธติจักเป็น แล้วก็อิติ ดังนี้ พอแปลตรงนี้เสร็จแล้วก็อโหสิได้มีแล้วเนสังก็ยกชนะนังเข้ามาแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้น แล้วก็เต้ก็ยกชนะเข้ามาอมาชนทั้งหลาย เหล่านั้น กดเตตวา ทุบแล้ว หาริ ตาละมโนศิลาซึ่ง หรดาและมโนศิลาทั้งหลายแล้วก็ สังสันทิตวา ผสมแล้วติละเตเลนะ ด้วย น้ำมันอันคนแล้วด้วยงา แล้วก็คติตวา สืบต่อแล้วอิทกายะ ด้วยอิฐแล้วก็ขจิตวา เคลือบแล้วสุวรรณีนะ ด้วยทองแล้วก็จินิงสุ ก็แล้วอันโตในภายใน เห็นแล้วเราก็มารื้อฟื้นสัมพันธ์หลังจากที่ไม่ได้สัมพันธ์กันมานาน เอาภิกขุก่อนสิภิกขุ อันนี้มันเป็นประโยคอะไร เหตุกัตตวจกภิกขุ เอาไปสิเหตุกตาในสมุทฐาเปสุงสมุทฐาเปสุง อายบทเหตุกตุวาจกอปเรนะวิเศษณะของสมเยนะสมเยนะตติยาวิเศษณะใน ไหนในภิกขุในกระถัง ในสมุทฐาเปสุง จากนั้นถ้าแปลก่อนเข้าในเกียร์คุมภาคกระถัง ใครตอบเป็นอวุตกรรมะใครตอบเป็นอวุตกรรมะยกมือสิ อันแปลว่าอะไร ยังกระถังการิตกรรมะในสมุทฐาเปสุงแค่บรรทัดแรกมันจะโดนกินสัมพันธ์ไป1 2 2 2มันจะโดนไป4 2หรือ4ศัพท์แล้ว แล้วที่ออกมา15บรรทัดเนี่ยมันจะเหลืออะไรเนี่ย มันเมื่อไหร่มันจะสอบผ่าน จะได้ประโยค9ปีไหนเนี่ยประโยค3เอาไปสัก5ปีอย่างนี้เหรอ
2099
ต่อมา โก สัมพันธ์ว่าอะไรคิดเร็วๆหน่อย ทำปัญหามันเวลามีแค่4 ชั่วโมง 15 นาทีเท่านั้น เสกตาในไหน โกเสกตาในนุในโข ในอุปนิสโย ในโหติต้องรู้กิริยากุมภาคด้วยในโหติโหติก็เป็นอาริบทกัตตุวาจก นุศัพท์ ปุจจนัตถะโขศัพท์ ฉะนั้นเจอนุในท้องเรื่องธรรมดาเจอโขในธรรมดาบอกชื่อมันว่านุศัพท์ปุจจนัตถะโขศัพท์วัฒนาลังกาละไม่ต้องเข้า ต่อมา กุกตมิตสะ สามีสมันทะในไหน ในไหน ในโสตาปฏิมัคคสะเป็นอะไรเนาะแหละเป็นอุปนิสัยแห่งโสดาปฏิมัคของฉะนั้นกุกตมิตสะสามีสมันทะในโสตาปฏิมัคคสะ แล้วสปุตสะล่ะ ก็ดีสะสุนิสสะก็ดี อิเสนะของใคร ของใคร อ๋อสมิสนะของกุกตมิตสะ แล้วโสตาปฏิมัคคสะล่ะ โสตาปฏิมัคคสะ สามีสมันทะในอุปนิสโยอุปนิสโย วิกตาในโหติ ประโยชน์ต่อมาทำไง เอโสและเอสาวิเศนะของ กุกุตะมิโตกุกุตะมิโต ยกตาใน นิปโต กิตบทกัตตุวาจกเกนะ กรณีนะ เกรณีนะสมภาพอะไรนะ มันเป็นกรณะมันแปลว่าด้วยเหรอ เหตุใน นิพโต เนสาทากุเล นี่มันเป็นตระกูลคือที่อยู่อาศัย วิสยาธาระในนิพโต อิติสัพ สรุปะใน ไหนในคาถาหรือเปล่า ในสถาเหรอ มันคนละประโยคมั้ง ในกระถางนี้ยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวว่าอิติสัพสรุปะในกระถาง อันนี้ใครมองไม่ออกบ้างเนี่ยยังมองไม่ออก ทำไมจึงมองไม่ออกไม่ออกตัวไหน ไม่รู้ว่าอะไรเข้ากับตัวไหน อันนี้มันต้องไปรื้อฟื้นว่าตัวที่เป็นทุติยวิภัตติมันต้องเข้ากับกริยาพี่มองนามหรือกริยาออกไหมสามเณร อันไหนเป็นนามมองออกไหม อันไหนเป็นกริยามองออกไหม ตวาปัจจัยมองออกไหมถามจริงอ่ะตวาปัจจัยมองออกไหม ตาปัจจัยมองออกไหม ไอ้อย่าพูดอย่างนั้นสิ ตาปัจจัยมองออกไหมอันตะมันนปัจจัยมองออกไหม ฉะนั้นตัวที่เป็นทุยายพัฒน์น่ะ มันจะเข้าใน กิริยาส่วนที่เป็นจถีพัฒน์เนี่ยที่เป็นจถีพัฒน์เนี่ย มันเข้ากิริยาไม่ได้ มันต้องเข้าในตัวนามนามตัวไหนแปลไปหามันอ่ะมันจะเป็นสามีสัมพันธ์ในนามตัวนั้นเนี่ยเป็นอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติมรรค ของนายพานเนี่ยเห็นไหมตัวนี้ของนายพานเนี่ยมันต้องเข้าในโสตาปัตติมรรคสะตัวเนี้ยส่วนตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยเป็นอุปนิสัยแห่งตัวนี้เห็นไหมตัวนี้ แปลจากตัวนี้ไปหาแห่งตัวเนี้ยตัวนี้จะเป็นสามีสัมพันธ์ในตัวนี้ ตัวนี้เป็นวิกิตาวิกิติกตายังไงต้องสัมพันธ์เป็นตัวไหนที่แปลว่าเป็นอ่ะยังไงต้องแปลเป็นวิกิติกตาอยู่แล้วก็เข้าในธาตุมีเป็นอันนี้มันอยู่หน้าโหติที่เราใส่มาคุมภาคก็เลย วิกิตาในโหติ ฉะนั้นถ้าบอกเราหาทางเข้าไม่ได้ เราต้องไปดูใน อันนี้ซื้อ ของวัดโมลีของใครมาแอบทิ้งไว้ที่นี่แล้วผมยึดนั่นเนี่ย เงี้ย คือ เราไปดูในหัวข้อตอนท่องว่าทุยายพัฒน์เข้ากับกริยาอย่างเดียวตยายพัฒน์เข้าทั้งได้ทั้งนามกริยาและอวิยศัพท์โดยมากถ้ามีกริยาเนี่ยตยายพัฒน์จะเข้าในกริยาก่อน ถ้าไม่มีกริยาตยายพัฒน์จึงเข้าไปเลือกเข้าในตัวนามที่นามตัวนั้นแปลไปหา ส่วนที่เข้ากับอายศัพท์ก็คือพวกสหหรือสัตทิง ส่วนจติพัฒน์ โดยมากจะเข้าในกริยากริยาตัวไหนแปลไปหาจุติพัฒน์จะเข้าในกริยาตัวนั้นนอกจากมีศัพท์พิเศษบางตัวที่รับได้เช่นเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ เพื่อประโยชน์แก่อันสมควรแก่อันนี้รับได้สมถานะ ส่วนปัจจมีพัฒน์โดยมากก็เข้าในกริยา เป็นอันดับแรกแต่ว่าก็มีบางตัวที่เข้าในตัว ปัจจัยของอะไรที่เสด็จมาจากเศรษฐทิศนะที่ว่าประเสริฐกว่าตัวนั้นตัวนี้ก็ได้เป็นบางตัว ฉะนั้นเราต้องไปดูเบื้องต้นว่าวิภัตติไหนเข้ากับตัวไหนอ่ะแล้วเราก็เข้าเลือกเข้าในตัวนั้นไม่งั้นเราจะสัมพันธ์ช้ามากเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเข้าตัวไหน ประโยคต่อมาสถาอันนี้ก็เสียงกตาใน ตัวนี้เลยในอาหะตัวนี้อาหะก็เป็นอายุบทกตุวาจก ยาวหน่อย แล้วก็ อาคันตวามาแล้วปุพพการกิยาในไหน ในปุจิตวาแล้วก็มันเป็นประโยคแบบ สัมพันธ์ตัวไหนก่อน พิกเว อารัปนะ ตุมเหตุมเหขึ้นมาเองตุมเหเสกตาในไหน ในอัฏฐะตัวนี้อัฏฐะ อายุบทกตุวาจกกายะล่ะ วิเศษณะของใคร กายวิเศษณะของนุใครพูดมาเนี่ย ใครพูด กายวิเศษณะของนุมันจะเป็นอะไรได้ยังไงเนี่ย อะไรที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนมันน่ะมันเป็นวิเศษณะของใครมันก็ วิเศษณะของตัวนั้นแหละกายวิเศษณะของกถายะผักไปก่อนนุศัพท์ ปุจฉนทะ เอตริหิ กาละสมีในไหน ในกิยากรรมภาคในอัฏฐะตัวนี้กถายะก็เป็นกรณในสันนิสินาสันนิสินา วิกติกตาในไหน ในอัฏฐะนี่ คือประโยคแบบเนี่ยมันวางวนไปวนมาอย่างเงี้ยแต่เราต้องรู้ว่า ตัวกริยากุมภาคมันคืออัฏฐะนะ ตัวที่อยู่ท้ายสุดมันไม่ใช่เป็นกริยากุมภาคมันแปลว่าเป็นฉะนั้นมันต้องวิกติมันต้องเป็นวิกติกตาในกริยากุมภาคก็คือในอัฏฐะตัวนี้คือมองให้เข้าใจว่า กริยากุมภาคคือตัวนี้นะตัวนี้เป็นตาปัจจัยนี่ตาปัจจัยเห็นตาปัจจัยไหมตัวเนี้ย เห็นไหมถ้ามีทะเป็นส่วนแปลงตัดเป็นนะแล้วก็ได้ส่วนท่าก็เป็นวิกตาในอัฏฐะ อิติศัพท์ก็เป็นอาการะใน ปุจิตวาปุจิตวาปุพพกาลกริยาใน ไหนตัวนี้ นะ ปุจิตวาปุพพกาลกริยาในไหนอีกครั้งหนึ่งสิ อาหังสุมันอยู่เลขในแล้วจะเป็นทะลวงเข้าเลขในของเขาได้ยังไง มุเตมันประโยคแทรกมันจะเข้าได้ยังไง ปุจิตวาปุพพกาลกริยาในไหน ในพระวิสติมันก็เป็นเลขในไปแล้ว นี่ปุพพกาลกริยาในตัวนี้นี่อาหะ นี่เลขนอกอยู่ตรงนี้แล้วข้างในคือเลขในไม่เกี่ยวข้องกัน เสร็จแล้ว ฉะนั้นปุจจุบันตัวนี้ปุพพกาลกริยาในอาหะแล้วก็ประโยคแทรกก็ สัมพันธ์เข้าเลขในได้เลยไม่ยังเสียกตาใน อัมหะอัมหะอาจบทจตุวาจกนี่นามศัพท์สัญญาณชนตกะเข้ากับอิมายะ อิมายะวิเศษณะของกถายะกถายะ กรณะในสันนิสินาสันนิสินาวิกติกตาในอัมหะแล้วก็เอตระหิกาลสมิในอัมหะอิติศัพท์ สรุปะใน วัจเนวัจเนลักษณะในวุเตวุเตลักษณะกิริยา วุเตที่เป็นประโยคลักษณะที่เป็นประโยคเปิด เลขในแต่เป็นประโยคลักษณะด้วยเนี่ยต้องมีตัวนามิตาหนึ่งตัวหามาคือตัวไหน ภิกขุนา ภิกขุหิ อนะวิตตาในอุเต แล้วก็เข้าเลขใน ภิกขเวอรัปนะชนะ วิกตาใน อาหังสุอยู่นี่อาหังสุอายุบทกตุวาจก แล้วก็ อติเต กาลสมีในอาหังสุคือกาลสมีเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากถ้าแปลก่อนในประโยคเลยคือเข้าในเกียร์กุมภาค แล้วก็กัสสปะทัสสะพระสะ สามีสมันทะใน นี่ไงเห็นไหมแห่งอ่ะเข้าในตัวนามนามตัวไหนแปลไปหาคำว่าแห่งเนี่ย นั่นแหละ ก็คือสามีสมันทะเข้าในนามตัวนั้นน่ะฉะนั้นสามีสมันทะนึกถึงอันดับแรกตัวนามแห่งเป็นของอันนี้ฉะนั้นตัวเขาอยู่ข้างหน้ามันน่ะคือก่อนที่จะถึงคำว่าแห่งอ่ะเข้าในตัวนั้นแหละที่เป็นตัวนามฉะนั้นตัวนี้คือกัสสปะทัสสะพระสะสามีสมันทะในธาตุเจติยังธาตุเจติยัง พุทธกรรมะในสังวิทหันตาสังวิทหันตา อภันตรกิยาของ ชนาอันตปนปัจจัยที่ทำหน้าที่ขยายตัวประธานอยู่หลังตัวประธานคืออภันตรกิยาของชนา เอวังสัพ เอวังสัพว่าอะไร เอวังสัพวจนาลังการะไม่ได้ อย่างนี้เข้ากับนามเรียกว่าวิเศษณะอย่างนี้เข้ากับกริยาเรียกว่า กิริยาวิเศษณะเอวังสัพกิริยาวิเศษณะในอหังสุ แล้วก็เข้าเลขในที่อหังสุเป็นตัวเปิดที่เอวังเป็นตัวเปิด อะไรประธาน ท่านอำนวยดูอะไรเป็นประธาน
ครับ
อะไรเป็นประธานเดี๋ยวนี้
ก็นี่ไง
กิ้งจากนั้นกิ้งตัวนี้คือตัวประธานนะอันว่าอะไรกิ้งสมมติว่า
จริงกันว่าอะไร
ให้สัมพันธ์ กิ้ง วิกตาในภวิสติภวิติอายบทกตุวาจก แล้วอะไร นุสัพ นุสัพอะไร นุสัพสมบัติว่าอะไร มีใครเอาย่ามไว้ข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมต้องสงสัยให้หมด นุสัพ ปุจฉนทะฉะนั้นเจอนุในเลขในเนี่ยเป็นปุจฉนทะได้เลยโขสัพ วจนาลังการะอิมัสสะ วิเศษณะของเจติยสะเจติยสะ เห็นไหมแห่งเจดีย์ตัวนามตัวไหนไปหาคำว่าแห่งเจดีย์ ก็มัจจิกาเจติยสะสามีสมบัติในมัจจิกามัจจิกา วิกติตาในภวิสติ เริ่มต้นใหม่ อ่านว่าอะไรเป็นน้ำจักเป็นกิ้ง วิกตาในภวิสติภวิสติอายบทกตุวาจกอุทกัง วิกติกตาในภวิสติอิติสัพ ฐานะอิติศัพท์นึกถึงแค่สองคำ สรูปะในตัวนามกับอาการะในตัวกิริยาอันนี้อิติศัพท์ตัวนี้ศัพท์สำคัญว่าอะไร อาการะไหน ในอาหังสุแต่ถ้ามีเอวังมาเกี่ยวข้อง เอวังตัวนี้ถือว่าเป็นตัวขยายของตัว กิริยาเอวังตัวนั้นเขาไม่ให้เป็นกิริยาให้มองมันเหมือนเป็นตัวนามถึงแม้ว่ามันจะเป็นกิริยาวิเศษณะฉะนั้นเวลาเอวังเป็นตัวเปิด อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอวังตัวเนี้ย ไอติศัพท์ตัวเนี้ยจะใช้คำว่าสรูปะในเอวังนะ ไม่ใช่เป็นอาการะ แล้วก็อิติศัพท์ก็เป็นสรูปะในเอวัง กล่าวแล้วอย่างนี้อิติศัพท์สรูปะในเอวัง มันจะเป็นอาการะในอาหังสุ ต่อมาอัฏฐะ กาลสมีใน อโหสิ เอาประธานอยู่ไหน อะไรประธาน เอตังเอตังวิเศษณะของจินตนังจินตนัง เอกตาใน โหสิโหสิอายบทกัตตุวาจกเนสัง วิเศษณะของชนานังชนานัง สัมปทานะใน อโหสิ เวลาที่เราแปล ออกไปก่อนแล้วเปิดอิติอันว่าความคิดนั่นว่า พอจะดังนี้ได้มีแล้วแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นแต่เวลาสัมพันธ์น่ะมันสัมพันธ์ไปตามลำดับที่มันวางไว้ ฉะนั้นคือวางไว้ก่อนก็สัมพันธ์ก่อนไม่ต้องไปแปลประโยคเล็กไหนให้จบแล้วค่อยมากลับสัมพันธ์ประโยคอะไรโอ้โหได้มีแล้วทีหลังแปลวิชาแปลก็แปลก่อนแต่วิชาสัมพันธ์ วิชาแปลเข้าอิติเปิดอิติก่อนจบแล้วค่อยมาแปลโหสิกับเนสังชนานังแต่เวลาสัมพันธ์แปลสัมพันธ์ไปหมดเลยไม่ต้องไปกัดไปกัดมา มาต่อมาเข้าเลขไหน อันไหนเป็นตัวประธาน
อริ
อริตะตาละมโนศิราวิกตาในภวิสติภวิสติอายบทกัตตุวาจกมัตติกา วิกติกตาในภวิสติต่อมา เตละเตลังวิกตาในภวิสติภวิสติอายบทกัตตุวาจกอุตกังวิกติกตาในภวิสติอิติสัพ สรุปะใน เอตังจินตนังประโยคนี้ก่อนพัก ขอเชิญท่านวิสิตกับท่านก้าตะวันช่วยกันหนึ่งประโยค ในฐานะผมไม่ค่อยได้ยินเสียง ว่ามาเต้ ชนะ ชนะ กลุ่มภาคอยู่ท้ายสุดนู่น ก็อยู่ท้ายสุดก่อนเครื่องหมายจบประโยคอ่ะมันจะมีหน้าขยะอยู่ท้ายสุด เตวิเศษของชนะชนะสิกตาใน ท้ายประโยคของประโยคนี้อยู่ไหน เห็นเครื่องหมายจบประโยคไหม สายตาสั้นใช่ไหม ในจินิงสุชนาธิกตาในจินิงสุจินิงสุอายบัจจตุวาจก มาหริตาระมโนศิลา แปลว่าอะไรทุบแล้วซึ่งหรดาและมโนศิลาทั้งหลาย ถ้าท่านสองรูปนี้สัมพันธ์ไม่จบที่เหลือก็ไม่ได้พัก <laughs> เอาแล้วไม่เกี่ยวก็ไม่ได้ถามพวกท่าน แล้วอันนี้ก็แปลวุตกรรมะในโกฏติตวาโกฏติตวา สุภาพกรรมยาไหน สังสันทิตวาต่อมาตีละเตเลนะ อันนี้ห้ามบอกสิไม่ให้บอก เขาบอกเขาด้วยแล้วบอกได้แค่คำแปลนะไม่ให้บอกสัมพันธ์ อะไรนะ ด้วย ไอ้ไม่ให้บอกชื่อสัมพันธ์ให้บอกคำแปลได้อย่างเดียว กรณะ ในสังสันทิตวาสังสันทิตวา ปุพพการกิยาในคติตวาอิทธกายะ แปลว่าอะไร ด้วยอิฐด้วยอิฐด้วยแผ่นอิฐ กรณะในเอ้าไม่ อันนี้อาจจะเป็นเกียร์มิเซียนะก็ได้ตกลงเอาอะไรดี กรณะในคเตตวาคเตตวา ปุพพการกิยาในคเจตวาสวรรณเนนะ กรณะในคจิตวาคจิตวา ตัวสุดท้ายอันโตในภายใน เอาละอันโตในภายใน
ในภายใน
ใช้ว่าอันโตในภายในอันสมานว่าอะไร นิบาตนิบาตอันโตในภายในเป็นนิบาตบอกอะไร นี่บอกนิบาตบอกที่ข้ากำนามเรียกว่าอะไร ทินนาธระข้ากริยา อาธระอันนี้มันเป็นกริยาหรือเป็นตัวนามเนี่ย กริยาฉะนั้นอันโต อาธระใน จินิงสุ โอเคไปพักสัก7 นาที